สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ หนึ่ง กับ สี่ นะครับผม สำหรับ หนึ่ง นะครับผมก็มา หนึ่งหก นะครับผม หนึ่งหก ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และก็ สี่หนึ่ง นะครับผม ชุดคู่รูดนะครับผม มาในรอบปกตินะครับผม แล้วก็สายวิ่งสายรูดก็จะได้ สี่แปด นะครับผม สำหรับ สี่ นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อนะครับผม สำหรับวันที่ สิบแปด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบแปด นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ สอง กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผม แอดมินก็เจาะให้ที่ สองหนึ่ง นะครับผม สองสี่ สองห้า แล้วก็ สองเก้า นะครับผม สำหรับ เจ็ด นะครับผม แอดมินก็เจาะให้ที่ เจ็ดหนึ่ง นะครับผม เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดสี่ แล้วก็ สองเจ็ด นะครับผม ชุดคู่รูดนะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอนะครับผม เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผม ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม เอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผม ก็สามารถเลือกดูได้นะครับผม สำหรับ สอง กับ เจ็ด นะครับผม ก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับผม สองสอง ห้าห้า เจ็ดเจ็ด แล้วก็ แปดแปด นะครับผม สำหรับชุด สาม ตัวนะครับผม แอดมินก็ให้ที่ แปดสองสี่ นะครับผม แปดเจ็ดสี่ สี่เจ็ดหก แล้วก็ หกสองหนึ่ง นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผม กลุ่ม ไลน์นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า นะครับผม ก็เข้าฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ